เลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสำหรับครอบครัวทั้งทีก็ต้องเลือกแบรนด์ที่มั่นใจได้ อย่าง Poliboy ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสูตรออร์แกนิกแท้จากเยอรมัน ที่ส่งต่อความใส่ใจมากกว่า เก้าสิบห้า ปี Poliboy ก่อตั้งขึ้นในปีคศ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของยุโรป และสิ่งที่พา Poliboy มาได้ไกลขนาดนี้คือ การทำให้การทำความสะอาดให้เป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยกับทุกคนในบ้าน Poliboy พัฒนาสูตรอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกขวดผลิตจากธรรมชาติ ปราศจากสารเคมีรุนแรง ซิลิโคน และไมโครพลาสติก และที่สำคัญทุกสูตรสามารถย่อยสลายเองตามธรรมชาติได้ ทำความรู้กับแบรนด์ไปแล้ว มาทำความรู้จักกับตัวอย่างผลิตภัณฑ์จาก Poliboy กันบ้างดีกว่า Poliboy ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น ช่วยผ่อนแรงในการถูพื้น จัดการคราบโดยไม่ทำลายชั้นเคลือบ Poliboy น้ำยาดันฝุ่น ลดสารก่อภูมิแพ้ และลดฝุ่นซ้ำได้นานถึง เจ็ด วัน Poliboy น้ำยาทำความสะอาดสำหรับหุ่นยนต์ถูพื้น ฟองต่ำ แห้งเร็ว ไม่ทิ้งคราบ Poliboy ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องสุขภัณฑ์ห้องน้ำ คราบหินปูนหลุดง่าย กลิ่นไม่ฉุน Poliboy น้ำยาทำความสะอาดเตาเซรามิกและเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ใช้งานสะดวก สะอาด ไม่ทิ้งคราบ พลังความสะอาดจากเยอรมัน พร้อมส่งตรงถึงบ้านคุณ Poliboy ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มั่นใจได้ หาซื้อได้แล้วที่ Tops และ Tops Food Hall สาขาใกล้บ้านคุณ